ผ่านเกมการแข่งขันมาก็ 2-3 วันเข้าไปแล้ว แต่ดูเหมือนว่าความสุขของแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันไม่ได้เจือจางลงไปเลย ผมสังเกตได้จากบรรดาคอมเมนต์ในทุกช่องทางที่มีการลงโพสต์ไปผมก็มีความสุขอยู่เหมือนกันครับ โดยวันนี้ก็จะมาพูดคุยบรรยากาศในทีมปีศาจแดงเหมือนเดิมก็จะมีทั้งที่มันให้ความรู้สึกดีๆ กับที่มันยังเป็นประเด็นขัดแย้งกันอยู่ โดยเรื่องราวดีๆก็จะเป็นประเด็นเรื่องของไมเคิลคาร์ริคครับกับการเข้ามา reset เรื่องการฝึกซ้อม แล้วก็มีการพูดปลุกใจจูงใจผู้เล่นภายในทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมถึงประเด็นที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมาก แล้วก็เป็นเรื่องราวเผ็ดร้อนของอดีตผู้เล่นปีศาจแดงกับผู้เล่นชุดปัจจุบัน จริงๆ เรื่องที่อดีตนักเตะตำนานปีศาจแดงมีการวิจารณ์ไปที่ผลงานของผู้เล่นชุดปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหม่นะเพราะแม้กระทั่งไมเคิลคาร์ริคตอนที่เขาอยู่ในสถานะเป็นผู้เล่นแมนยูไนเต็ดเนี่ยเขาก็เคยโดนตำนานปีศาจแดงอย่างรอยคินวิจารณ์เหมือนกันแล้วก็เคยมีประเด็นใส่กันด้วยเดี๋ยวเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างเรามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันครับและนอกเหนือจากนี้ก็ล่าสุดครับทั้งพอลสโคและนิกกี้บัตยังไม่จบแค่นี้กับกรณีประเด็นกับลิซันโดมาร์ติเนสยังคงออกมาพูดแบบต่อเนื่องตอนนี้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเราคงใช้นิยามแบบนี้ก็ได้แหละครับว่าเป็นคนไม่ได้ชอบเอาชนะแต่เรื่องอะไรกูต้องแพ้ เริ่มต้นกันด้วยความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องตลาดซื้อขายกันหน่อยดีกว่า โดยมี Fabrizio Romano ที่เขารายงานเอาไว้แบบนี้ครับ ในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าภายในสัปดาห์นี้จะมีการประชุมภายใน และตัวไมเคิลคาร์ริคนั้นก็จะเข้าไปมีส่วนร่วมด้วย เพื่อตัดสินใจเกี่ยวกับสถานการณ์ต่างๆที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องดำเนินการในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้ หากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการคว้าตัวผู้เล่นคนใหม่เข้ามา มันอาจจะเป็นตำแหน่งกองกลางหรือตำแหน่งอื่นๆก็ได้ พวกเขาต้องตัดสินใจว่าจะยึดผู้เล่นจากทีมชุดเดิมหรือจะเสริมผู้เล่นเข้ามาใหม่ในอิตาลีตอนนี้สโมสรโรม่าและยูเวนตุสต่างก็รอคอยดูท่าทีว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นจะเปิดโอกาสให้โจชัวเซิร์กซีย้ายทีมหรือไม่ หากแมนยูไนเต็ดมีการเสริมผู้เล่นเข้ามา1คน พวกเขาก็อาจเปิดไฟเขียวให้กับเซิร์กซีย้ายออกจากทีมก็เป็นได้ นี่คือความเคลื่อนไหวที่โรมาโนอัปเดตไว้เกี่ยวกับเรื่องตลาดซื้อขายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่มีความชัดเจนหรือว่าท่าทีที่ปีศาจแดงเนี่ยจะขยับไปเดินดีลไหนแบบชัดเจน เพียงแต่ว่าตอนนี้ตัวไมเคิลคาร์ริคในตำแหน่งเฮดโค้ชจนจบฤดูกาลแต่เขาก็ต้องเข้าไปมีส่วนร่วมกับแผนงานของสโมสรด้วย บอร์ดบริหารหรือว่าอินีออสก็คงจะฟังความเห็นของคาร์ริคแล้วว่ากับฤดูกาลที่เหลือตั้งแต่วันนี้จนถึงจบซีซั่นและเป้าหมายในการคว้าตั๋วไปลุยยุโรปฤดูกาลหน้า ทีมตอนนี้จำเป็นต้องมีการเติมผู้เล่นไหมแล้วจะเติมใคร หรือว่าสามารถประคองทีมด้วยผู้เล่นที่มีอยู่ แล้วก็ไปเป็นงานช่วงซัมเมอร์ซึ่งงานซัมเมอร์มันไม่ใช่ของคาร์ริคหรอกครับแต่งานปัจจุบันมันเป็นงานของไมเคิลคาร์ริคและพวกเขาก็ให้เกียรติให้ความเคารพและก็อยากจะให้ไมเคิลคาร์ริคเข้ามามีส่วนร่วมพูดคุยกันด้วยในประเด็นเรื่องนี้นั่นเองครับส่วนกรณีเรื่องผู้เล่นย้ายออกไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์โจชัวเซิร์กซีหรือแม้กระทั่งคอบบี้เมนู ก่อนหน้านี้ 2 คนนี้มีข่าวแรงมากว่าอยากย้ายออกจากทีมแบบสัญญายืมตัวจะได้ไปพัฒนาฟอร์มการเล่นลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ แต่ประเด็นคือพอมีการเปลี่ยนแปลงอโมริมไปคาริกเข้ามา ตอนนี้คนที่ชัดเจนตำแหน่งดูแข็งแกร่งขึ้นมากๆก็คือตัวคอบบี้เมนู แต่สถานการณ์เซิร์กซียังไม่สามารถบอกได้แบบชัดเจนเป็นรูปธรรมครับว่าเซิร์กซีนั้นจะมีโอกาสมากน้อยแค่ไหน และไมเคิลคาริกมองเซิร์กซีไว้ในรูปแบบไหน ยังไงสถานการณ์ทีมทั้งเรื่องขาเข้าขาออกจะเป็นยังไงก็รอจนถึงจบตลาดมกราคมนี้แหละครับ ส่วนถัดมาครับก็จะเป็นรายงานจากคริสวีเลอร์ของ Daily Mail ที่เขามีการพูดถึงประเด็นที่ไมเคิลคาริกนั้นเข้ามาทำงานแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการซ้อม ลดจำนวนระยะเวลาแล้วก็มีการพูดคุยกับตัวนักเตะ พร้อมกับบอกว่าบรรดาทีมงานสตาฟที่ไมเคิลคาริกเอาเข้ามาทำงานด้วยดูเหมือนว่าจะเริ่มสร้างปฏิสัมพันธ์ดีๆกับบรรดาผู้เล่นปีศาจแดงได้แล้ว โดยรายงานจากคริสวีเลอร์เขาบอกไว้แบบนี้ครับ การเตรียมการเริ่มต้นทันทีที่ไมเคิลคาริกขับรถมาถึงแคริงตันในเช้าวันพุธ โดยเหลือเวลาอีกไม่มากก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มขึ้นในวันเสาร์ นักเตะกำลังเดินทางกลับมาจากวันหยุดพักผ่อน คาริกเรียกพวกเขามารวมตัวกันเพื่อพูดคุยและอธิบายถึงคุณค่าและความสำคัญของการได้ลงเล่นภายใต้สีเสื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และผู้เล่นก็ได้รับคำแนะนำพร้อมกับทำความรู้จักกับทีมโค้ชชุดใหม่ หลังจากที่สตีฟฮอลแลนด์เข้ามาเป็นผู้ช่วยของไมเคิลคาริก โดยมีโจนาธานวูดเกตและจอห์นนี่อีแวนเข้ามาเป็นโค้ชทีมชุดใหญ่ แหล่งข่าวระบุว่าทีมงานมีทักษะและบุคลิกภาพที่ดูเข้ากันได้ดีกับบรรดาผู้เล่น และเชื่อว่าพวกเขากำลังสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งขึ้นร่วมกัน ไมเคิลคาริกได้แจ้งกับผู้เล่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกคนให้ทราบว่า ต่อจากนี้ไประยะเวลาในการฝึกซ้อมจะสั้นลง แต่ว่าจะมีความเข้มข้นเพิ่มมากขึ้น มีการเน้นไปที่การฝึกซ้อมแบบเฉพาะบุคคลกับผู้เล่นแต่ละคนกันมากขึ้น และก็มีรายงานว่าทีมต่างก็ประทับใจกับรายละเอียดต่างๆ ที่ถูกนำเสนอออกมา จากข้อมูลภายในระบุว่าตั้งแต่การฝึกซ้อมครั้งแรกก็เห็นได้ชัดเจนว่าทีมมีบรรยากาศที่แตกต่างออกไปในสนามซ้อม และถัดมาครับหลังจากชัยชนะในศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ไมเคิลคาริกก็ได้พูดกับผู้เล่นของเขาในห้องแต่งตัว โดยคาริกพูดด้วยน้ำเสียงที่สงบแต่ทรงพลัง ซึ่งข้อความที่เขาต้องการจะสื่อสารนั้นก็เรียบง่าย และเป็นข้อความที่เขาจะย้ำอีกครั้งต่อหน้ากล้องด้วยว่า เป็นเรื่องสำคัญมากที่เราต้องไม่หลงระเริงไปกับกระแส ตอนนี้มันเป็นแค่เกมเกมเดียว ระดับการเล่นแบบนี้ที่เกิดขึ้น มันควรจะเป็นระดับปกติของทีม ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ลูเบนอโมริมมักไม่ค่อยพูดคุยกับผู้เล่นหลังจบเกม ยกเว้นในบางโอกาส ก็เช่นตอนที่เขาโกรธโมโห แล้วทำลายทีวีในห้องแต่งตัวเมื่อปีก่อนนั่นแหละ แต่ไมเคิลคาริกต้องการพูดคุยกับผู้เล่นก่อน แล้วค่อยออกไปให้สัมภาษณ์กับสื่ออีกครั้งว่า มันทำให้ผมภูมิใจเด็กๆทุ่มเททุกอย่างเต็มที่ในหลาย ๆ ด้านกับเกมวันนี้ และณเวลานี้แม้ว่าบรรยากาศทีมจะดูดีมีการเก็บชนะในเกมสำคัญได้ แต่อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ก็เริ่มมีความไม่พอใจในหมู่นักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกี่ยวกับความคิดเห็นบางส่วนจากอดีตผู้เล่น ซึ่งเห็นได้ชัดจากปฏิกิริยาความโกรธของลิซันโดมาร์ติเนสต่อพอลสโคและนิกกี้บัตผู้เล่นซีเนียร์ในทีมต่างก็ให้กำลังใจผู้เล่นรุ่นน้อง เพื่อไม่ให้เรื่องนี้มันส่งผลกระทบต่อพวกเขา พร้อมทั้งแสดงความไม่พอใจที่บรรดากูรูพร้อมที่จะวิพากษ์วิจารณ์สโมสรทั้งที่อยู่ในช่วงเวลาที่กำลังตกต่ำก็เนี่ยแหละครับรายงานของคริสวีเลอร์ให้เห็นว่าไมเคิลคาริกนั้นมีการลดระยะเวลาการฝึกซ้อมให้สั้นลง แต่ว่าในการฝึกซ้อมที่มันสั้นจำนวนชั่วโมงน้อย แต่ความเข้มข้นนั้นคือตลอดทั้งชั่วโมง สมมติปกติซ้อมกัน 2 ชั่วโมงเต็มอาจจะลดมาเหลือสักชั่วโมงครึ่งแต่เป็นชั่วโมงครึ่งที่อัดกันหนักๆอัดกันเต็มที่แล้วหลังจากนั้นจะไป recovery หรือไปอะไรก็แล้วแต่อีกเรื่องนึงแล้วแต่ detail และในเรื่องการฝึกซ้อมก็จะมีการเน้นไปที่เรื่องของการพัฒนาตัวบุคคลไปจี้ไป detail ใส่ผู้เล่นว่าต้องแบบนั้นต้องแบบนี้เพื่อจะได้พัฒนารายบุคคลให้มันดีขึ้นซึ่งนี่ก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่ไมเคิลคาริกพูดไว้ตั้งแต่วันแรกที่รับงานแล้วว่าเขาชอบที่จะมีส่วนร่วมกับผู้เล่นชอบที่จะทำงานร่วมกับผู้เล่นในสนามและก็อยากจะพัฒนาผู้เล่นเพราะเขามองเห็นความสำคัญว่าการพัฒนาตัวผู้เล่นมันจะช่วยให้สโมสรประสบความสำเร็จได้ก็เดี๋ยวมารอดูครับว่ามันจะเป็นแบบที่ไมเคิลคาริกทำหรือเปล่านอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นบรรยากาศที่ตอนนี้อดีตผู้เล่นปีศาจแดงมักจะมีคำวิพากษ์วิจารณ์ที่ส่งตรงไปถึงบรรดาตัวผู้เล่นชุดปัจจุบันและมันมักจะเป็นแง่ลบซึ่งบรรดาผู้เล่นหลายคนเนี่ยเริ่มจะรู้สึกไม่พอใจแต่เรื่องของอดีตผู้เล่นวิจารณ์ผู้เล่นชุดปัจจุบันนี่ไม่ใช่เรื่องใหม่แม้กระทั่งไมเคิลคาริกที่ปัจจุบันนี้ทำหน้าที่เป็นเฮดโค้ชปีศาจแดงเขาก็เคยโดนมาแล้วถึงขั้นที่มีเรื่องมีราวมีภรรยาของไมเคิลคาริกมาเกี่ยวเนื่องด้วยโดยเรื่องนี้ครับถูกรายงานจากไมค์คีแกนของ Daily Mail ที่เล่าย้อนว่าในตอนก่อนที่เกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้จะเริ่มขึ้นครับทีมงานของ Sky Sport ได้มีการเข้ามาขอให้ไมเคิลคาริกไปสัมภาษณ์โดยตรงกับรอยคีนก่อนเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ซึ่งตัวคาริกกับคีนนั้นเคยมีประเด็นกันอยู่แล้วเมื่อเกือบ10 ปีที่ผ่านมาและในช่วงสัมภาษณ์ดังกล่าวนั้นคาริกก็ปฏิเสธที่จะแสดงความเห็นเหล่านั้นก่อนเกมแต่ก็เป็นที่เข้าใจกันได้ไม่ยากครับว่าทีมงานของ Sky Sport คงจะได้รับการตอบปฏิเสธมาจากทีมงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและสุดท้ายก็เป็นแกรี่เนวิลที่ได้มาเป็นคนสัมภาษณ์ไมเคิลคาริกแทนซึ่งประเด็นระหว่างตัวรอยคีนกับไมเคิลคาริกนั้นมันต้องย้อนกลับไปในรายการพอดแคสต์ The Overlap ที่รอยคีนนั้นเคยพูดถึงภรรยาของไมเคิลคาริกว่าเป็นพวกพูดมากพูดไม่คิดหรือว่าปากสว่างอะไรทำนองนั้นแหละครับโดยจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้มันมาจากเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นพ่ายแพ้กับโอลิมเปียกอสในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อปี 2014 และตัวรอยคีนในตอนนั้นก็แสดงความคิดเห็นเชิงตำหนิไปที่ตัวของไมเคิลคาริกที่ในเวลานั้นยังมีสถานะเป็นผู้เล่นของปีศาจแดงอยู่ครับซึ่งพอภรรยาของคาริกเห็นแบบนั้นเขาก็รู้สึกไม่พอใจที่คีนอยู่ดีๆก็ไปกล่าวโทษสามีของเธอแบบนั้นเธอก็เลยโพสต์ข้อความลงโซเชียลมีเดียส่วนตัวไปในทำนองว่ารอยคีนช่างเป็นคนที่จุดๆๆจริงๆเลยเขาจะพูดอะไรก็ได้เพื่อยั่วยุให้เกิดแรงกระตุ้นและหลังจากที่เธอโพสต์ข้อความนั้นไปเธอก็ตัดสินใจรีบลบข้อความนั้นทิ้งทันทีแต่หลังจากที่ไมเคิลคาริกเข้ามารับตำแหน่งเฮดโค้ชปีศาจแดงจนจบฤดูกาลไม่กี่วันรอยคีนก็ไปขุดเรื่องนี้กลับมาวนพูดซ้ำอีกโดยเขาบอกว่าเดี๋ยวภรรยาของเขาก็เข้ามายุ่งอีกถ้าเกิดว่าคาริกทำได้ไม่ดีนะเพราะบางทีเธอก็พูดมากไปหน่อยเธอน่าจะกำลังพูดคุยกับสโมสรอยู่แหละนี่แหละครับเรื่องราวระหว่างตำนานสโมสรกับนักเตะชุดปัจจุบันนี่ไม่ใช่เรื่องใหม่และมันเป็นเรื่องที่คาราคาซังมาตั้งแต่ยุคที่คาริกเป็นผู้เล่นจนปัจจุบันนี้คาริกมาทำหน้าที่เฮดโค้ชพอสกายสปอร์ตจะส่งรอยคีนมาคุยกับคาริกก่อนเกมสโมสรเลือกจะปฏิเสธแล้วเป็นแกรี่เนวิลที่มาคุยแทนแล้ววันที่ไมเคิลคาริกรับตำแหน่งไม่นานรอยคีนก็ยังมีพูดถึงภรรยาของคาริกไปอีกมันก็เป็นประเด็นที่ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันจะพูดวนไปวนมากับเรื่องราวเหล่านี้ทำไม ทำไมมันคนกันเองรู้จักกันมันไม่คุยกันดีๆจะพูดจะวิจารณ์ก็วิจารณ์ไปในเรื่องของผลงานทำดีก็ชมทำไม่ดีตรงไหนต้องแก้ก็ว่ากันไปตามหน้างานตัวไมเคิลคาร์ริคในฐานะบุคลากรของสโมสรถ้าต้องไปสัมภาษณ์ก็ไปตามหน้าที่ของเขาต่างฝ่ายต่างเคารพในหน้าที่ซึ่งกันและกันมันก็น่าจะจบแต่ประเด็นคือช่วงหลังๆเหมือนมันจะเป็นเรื่องส่วนตัวมากกว่าเรื่องงานหรือเปล่าเรื่องราวเหล่านี้เราไม่สามารถให้คำตอบได้ได้แต่ชวนคิดกันไปและหวังว่ามันคงจะมีทางออกสำหรับเรื่องนี้ละมั้งครับแล้วถัดมาครับเมื่อวานนี้ก็จะมีลิโอเฟอร์ดินานด์ที่มีการพูดถึงลิซานโดมาร์ติเนสแต่ว่าอันนี้เป็นการพูดในเชิงสร้างสรรค์นะโดยลิโอเฟอร์ดินานด์ครับพูดถึงลิซานโดมาร์ติเนสเอาไว้แบบนี้ครับผมเคยได้พูดคุยกับลิซานโดมาร์ติเนสมา 2-3 ครั้งแล้วนะและเขาก็เป็นคนที่อยากทำผลงานให้ดีเขาต้องการคว้าชัยชนะตอนนั้นเขายังชวนผมไปที่สนามซ้อมเพื่อไปดื่มกาแฟด้วยกันอยู่เลยผมคิดว่าเขาเป็นเหมือนฟองน้ำที่พร้อมจะซึมซับทุกอย่างคุณต้องไม่ลืมว่าคนที่คุณกำลังพูดถึงคือคนที่คว้าแชมป์ฟุตบอลโลกมานะดังนั้นเขาต้องรู้จักวิธีที่จะคว้าชัยชนะอยู่แล้วสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือถ้าคุณพูดถึงผู้เล่นตราบใดที่คุณคิดว่าคุณสามารถพูดสิ่งเดียวกันนั้นต่อหน้าพวกเขาได้และคุณยินดีที่จะพูดต่อหน้าพวกเขามันก็เป็นเรื่องที่ยอมรับได้แต่ผมภูมิใจในตัวเองเสมอที่ไม่เคยเอาเรื่องส่วนตัวมาเกี่ยวข้องใช่ผมสามารถวิเคราะห์ผลงานและฟอร์มการเล่นของคนอื่นได้แต่ในฐานะของมนุษย์คนหนึ่งและอดีตผู้เล่นของสโมสรผมพูดเสมอว่าผมไม่อยากเอาเรื่องส่วนตัวมาเกี่ยวข้องและผมหวังว่ามันจะเป็นแบบนั้นไปตลอดความแตกต่างของเกมในยุคปัจจุบันกับยุคก่อนก็คือเราไม่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อะไรมากมายขนาดนั้นเรามีแค่เสียงพากย์จากรายการ Match of the Day และนักข่าวอีกไม่กี่คนที่เราก็ไม่ได้ใส่ใจเพราะพวกเขาไม่เคยเล่นฟุตบอลกันมาก่อนความแตกต่างกันในครั้งนี้ก็คือผู้ที่แสดงความคิดเห็นและควบคุมเรื่องราวก็คือคนที่เคยมีประสบการณ์ในเกมแบบนี้มาก่อนและเป็นคนที่ผู้เล่นเหล่านั้นต่างก็ให้ความเคารพนับถือบางครั้งมันอาจจะหนักหน่วงกว่านี้บ้างแต่นั่นคือโลกที่เราอยู่ตอนนี้และผู้เล่นรุ่นใหม่เหล่านี้ต่างก็เข้าใจเรื่องนี้กันดีพวกเขาน่าจะคุ้นเคยกับมันมากขึ้นนี่คือสิ่งที่ลิโอเฟอร์ดินานด์พูดถึงทั้งตัวมาร์ติเนสแล้วก็สถานการณ์ที่ผู้เล่นยุคปัจจุบันต้องเจอเขาก็บอกว่าตัวลิชาเนี่ยเขาให้ความเคารพแล้วก็ลิชารู้อยู่แล้วลิชาคือผู้ชนะคว้าแชมป์โลกมาแล้วเขารู้ว่าเขาต้องทำอะไรเขาเป็นเหมือนฟองน้ำที่พร้อมจะซึมซับหรือเปิดรับไปในทุกอย่างกับสถานการณ์เรื่องการวิพากษ์วิจารณ์ตอนนี้เขาก็บอกว่าถ้าเกิดสิ่งที่ทุกคนพูดกันวิจารณ์กันมันเป็นเรื่องที่ถ้าเจอหน้าเราสามารถพูดตรงๆได้ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวเป็นเรื่องผลงานในสนามมันก็คงจะเป็นเรื่องที่ดีและสำหรับตัวเขาที่ก็เคยเป็นอดีตตำนานของสโมสรเป็นผู้เล่นที่ลงเล่นให้ทีมนี้มาก่อนเขาก็พยายามที่จะระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งเพื่อไม่ให้มันกลายเป็นเรื่องส่วนตัวนั่นเองส่วนถ้าพูดถึงเรื่องความแตกต่างระหว่างยุคก่อนหน้านี้ที่เขาเป็นผู้เล่นกับยุคปัจจุบันที่เขาได้มาพูดถึงผู้เล่นในยุคนี้เขาก็บอกว่าตอนนั้นมันไม่ได้มีรายการเยอะแยะมากมายขนาดนี้แล้วคนที่วิพากษ์วิจารณ์เขาก็มองว่าไม่ได้เป็นพวกที่เล่นฟุตบอลแตกต่างกับยุคปัจจุบันนี้ที่คนที่มาพูดเนี่ยเป็นอดีตนักเตะแถมเป็นนักเตะที่ผู้เล่นยุคปัจจุบันต่างก็ให้ความเคารพนั่นเองครับนี่ก็เป็นความแตกต่างในแง่ความรู้สึกกับบริบทที่มันต่างยุคต่างสมัยกันอย่างที่บอกเลยครับถ้าเกิดว่าทำความเข้าใจกันไม่มีเรื่องส่วนตัวทำหน้าที่กันไป มันก็คงจะดีกว่านี้ และถัดมาครับลิโอเฟอร์ดินานด์ก็พูดถึงสถานการณ์ที่มาร์ติเนสกับพอสโคกำลังมีประเด็นกันอยู่ โดยลิโอบอกไว้แบบนี้ครับ ผมคิดว่ามันเป็นแค่การพูดเล่นๆนะ แต่สโคซี่เขาเป็นคนสุภาพ ผมมั่นใจว่าเมื่อเขาได้เจอกับมาร์ติเนสพวกเขาคงจะได้คุยกัน และอาจจะหัวเราะกันเบาๆระหว่างจิบชาก็ได้ ซึ่งตอนแรกเราในฐานะแฟนบอลก็หวังว่าจะเป็นแบบนั้นก่อนที่ในเวลาไล่เลี่ยกันไม่นานครับ มันจะมีพอดแคสต์ของพอสโคกับนิกกี้บัต part ใหม่ที่พูดถึงตอบโต้ประเด็นที่มาร์ติเนสเนี่ยมีการพูดสัมภาษณ์ไว้หลังเกมว่า ถ้าอยากจะพูดอะไรกับผมมาพูดต่อหน้าจะที่ไหนก็ได้จะที่บ้านผมหรือที่ไหนก็ได้แล้วแต่เลย คุณจะพูดอะไรก็ได้ผ่านหน้าจอ แต่เมื่อมาอยู่ต่อหน้าไม่เคยมีใครมาพูดอะไรเลย และสโคก็มีการ reply story พร้อมกับให้ข้อความอย่างที่เราทำคลิปไปเมื่อวานที่บอกว่า มีบางคนเล่นได้ดีจริงๆนะ เราก็ต้องชื่นชมยอมรับ แล้วก็ขอชาไม่น้ำตาลก็เหมือนก็บอกว่านี่มันเป็นเรื่องจริงอะไรทำนองนี้ ล่าสุดสโคนิกกี้บัตยังไม่จบแค่นี้มาต่อเนื่องครับในรายการพอดแคสต์ The Good The Bad and The Football โดยเริ่มต้นที่นิกกี้บัตก่อนเขาได้พูดไว้แบบนี้ครับเขาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมนะในวันนั้น และต้องชื่นชมยกย่องเขาเลย เขาออกไปดวลตัวต่อตัวกับกองหน้าตัวเป้าที่ดีที่สุดในโลก และก็สามารถทำได้อย่างยอดเยี่ยม เมื่อออกจากสนามมาแล้วอาจจะมีเสียงที่พูดว่าเยี่ยมมากทุกคนทำได้ดีมาก แต่ต้องไม่ลืมว่านั่นคือสิ่งที่เราคาดหวังจากผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกดาร์บี้แมตช์อยู่แล้ว ผมคิดว่าเมื่อใครสักคนรู้สึกไม่พอใจมากๆ กับคนที่พูดถึงเขาในรายการพอดแคสต์แล้วก็ออกมาตอบโต้ว่าพวกเขาจะพูดอะไรก็ได้และมาบ้านผมสิโตเป็นผู้ใหญ่หน่อยเถอะว่ะถ้าคุณจะแสดงอารมณ์ออกมาขนาดนั้น เพียงเพราะมีคนมาพูดถึงคุณในแง่ลบ และแสดงปฏิกิริยาออกมาแบบนั้น คุณก็ไม่คู่ควรที่จะอยู่กับสโมสรฟุตบอลใหญ่ๆ เพราะเขาจะต้องเจอกับเรื่องแบบนี้ไปตลอดอาชีพการค้าแข้งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและคุณจะต้องมีทั้งช่วงที่ดีและช่วงที่แย่เกิดขึ้น เราไม่ได้มีปัญหาส่วนตัวกับมาร์ติเนสเลยแม้แต่น้อย เขาบอกให้เราไปเคาะประตูบ้านเขา ตอนนี้ผมอายุ 50 แล้ว ผมคงไม่ไปเคาะประตูบ้านใครแล้วบอกว่าขอคุยด้วยหรอกมันไร้สาระสิ้นดี และถ้าคุณรับไม่ได้กับอะไรแบบนั้น คุณก็ต้องโชว์ฟอร์มที่โคตรเจ๋งตลอดทุกสัปดาห์ ตอนที่ผมอยู่กับนิวคาสเซิลผมโดนด่าเยอะมากๆ มีคนมาเคาะประตูบ้านผมตอนที่ลูกๆของผมอยู่บ้าน มีคนปาของใส่หน้าต่างบ้านผม ผมไม่ได้ร้องไห้ออกมาหรอก มันคืองานของผม ผมเป็นนักฟุตบอลอาชีพ ผมได้รับค่าจ้างที่สูงมากเพื่อให้ลงสนาม ถ้าคุณทำไม่ได้ คุณก็ต้องยอมรับเรื่องแย่ๆไปบ้าง นี่แหละครับคำตอบโต้แรกที่มาจากนิกกี้บัตในรายการเนี่ยเขาอาจจะพูดสลับกันไปมากับพอลสโคแต่ว่าอันนี้เราเอามาร้อยเรียงเฉพาะนิกกี้บัตเลย ต่อมาเป็นในฝากฝั่งของพอลสโคครับที่มีการพูดถึงลิซันโดมาร์ติเนสเอาไว้แบบนี้ครับประเด็นที่เราพยายามจะสื่อก็คือในแง่ของพละกำลังพวกเขาสู้กันไม่ได้ แต่เอาละบางทีเราอาจจะใช้คำพูดได้ดีกว่านี้ มันฟังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เมื่อคุณเปิดดูย้อนหลัง แต่เราแค่หัวเราะกันเล่นๆ และถ้าเป็นเรื่องของคุณ คุณก็คงจะเสียใจ แต่คุณก็ต้องให้เครดิตเขาด้วย เขาทำได้ยอดเยี่ยมมากในวันนั้น ดูสิเราเคยคุยกันทาง Instagram เมื่อนานมาแล้วนะ ใช่เขาไม่พอใจกับสิ่งที่ผมพูดออกไป ผมจำไม่ได้แล้วนะว่ามันเรื่องอะไร แต่เขาก็บอกว่าเขาหมดความเคารพในตัวผมไปแล้วปกติผมไม่ค่อยพูดอะไรแบบนี้หรอก แต่เขาออกมาพูดเรื่องนี้แล้ว ดังนั้นทำไมผมจะไม่พูดล่ะ และผมยังคงคิดเหมือนเดิมเกี่ยวกับเขา ผมยังไม่แน่ใจว่าคุณจะคว้าแชมป์ลีกด้วยมาร์ติเนส เขายังต้องพิสูจน์ตัวเองอีก เวลาที่เราโดนวิจารณ์ในฐานะผู้เล่น เรามองดูมันแล้วก็จดจำเอาไว้ เราใช้มันเป็นแรงผลักดันและไม่ตอบโต้กลับไป และเขาอาจจะเจอฝันร้ายในวันอาทิตย์นี้ก็ได้ แต่ผมหวังว่าเขาไม่เจอกับมันนะนี่แหละครับที่เราเกริ่นไว้ตอนหัวคลิปว่าไม่ได้เป็นคนชอบเอาชนะ แต่เรื่องอะไรพวกกูต้องยอมแพ้เห็นไหมครับ ต่างฝ่ายต่างไม่ได้มีท่าทีที่จะลดลาวาศอกกันเลย ไม่ได้มียอมเลยลิชาพอเห็นบทสัมภาษณ์แบบนั้นแม้ตัวเองจะทำได้ดีก็พร้อมจะตอบโต้มาพูดกันต่อหน้าดีสโคกับบัตรรู้ทั้งรู้ว่าตัวเองเนี่ยพูดจาสนุกกันเกินเบอร์ แต่ก็ไม่ได้มีคำว่าขอโทษออกมา อันนี้ผมไม่แน่ใจอาจจะมีและผมไม่เห็นหรือเปล่า เว้นไว้ผมนิดนึงละกันเผื่อผมไม่ได้เห็น แต่เท่าที่ดูมันยังไม่ได้มีคำพูดในลักษณะเชิงขอโทษเลย มีแต่บอกว่าโอเคบางทีเราอาจจะหัวเราะสนุกกันเกินไป วันนั้นคุณทำได้ดีจริงๆ และก็พูดในทำนองว่าเมื่อก่อนผมก็เคยเป็นแบบนี้ ผมเคยโดนวิจารณ์ผมเคยโดนปาของ ตอนนั้นที่เราโดนวิจารณ์เราก็ไม่ได้ตอบโต้ แล้วก็แค่เก็บมันมาเป็นแรงผลักดันแล้วก็พิสูจน์ผลงานออกไป นี่แหละครับ ต่างบริบทต่างสถานการณ์ ลองนึกย้อนไปถึงที่ริโอเฟอร์ดินานด์เปรียบเทียบว่ายุคก่อนกับยุคนี้มันต่างกันแบบไหน ยุคก่อนคนที่วิจารณ์มีแต่รายการ Match of the Day คนที่มาพูดมาวิจารณ์ก็ไม่ได้เล่นฟุตบอลเก่งกาจอะไรขนาดนั้น แต่ปัจจุบันคนที่วิจารณ์คืออดีตผู้เล่นที่บรรดานักเตะยุคสมัยใหม่นี้ ต่างก็ให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างยิ่ง นี่คือบรรดาผู้เล่นระดับประวัติศาสตร์ที่ยังมีลมหายใจกันอยู่ แต่กลายเป็นว่าในช่วงเวลาที่สโมสรตกต่ำมีผลงานการเล่นที่ไม่ดี ผู้เล่นย้ายเข้ามาก็ต้องมาโดนตำนานที่พวกเขานับถือ วิจารณ์ซ้ำแล้วซ้ำอีกมันก็เลยอาจจะมีความรู้สึกไม่พอใจโกรธเคืองกันก็น่าจะประมาณนี้แหละครับ จนตอนนี้บรรดานักเตะในทีมเริ่มรู้สึกว่าเหมือนแต่ละคนเนี่ยน่าจะมองมันเป็นเรื่องส่วนตัวมากกว่าเป็นเรื่องผลงานแล้วแหละ อารมณ์เหมือนว่าเหมือนมึงไม่ชอบกูอะมึงพูดขนาดนี้มึงมาพูดกับกูต่อหน้าก็ได้ คงจะคิดกันทำนองนั้นไปแล้วแหละครับ ผมส่วนตัวในฐานะแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็หวังว่าสโมสรจะมา action แล้วก็ทำเรื่องนี้ แต่ไม่ต้องทำออกสื่อก็ได้ จัดการมันเงียบๆ มีการติดต่อไปพูดคุยกับสโคกับบัตรหรือตำนานสโมสรก็ได้ หรือถ้าเกิดว่าไม่สามารถจัดการหรือพูดคุยชี้แนะให้ว่ามัน soft ลงมันเบาลงได้ ก็อาจจะต้องเริ่มมีการ action ใน step ต่อไป เริ่มจากการที่ตัวนักเตะไม่ต้องไปตอบโต้สโมสรก็ action ต่อ โดยอาจที่จะเริ่มมีการแบนผู้สื่อข่าวบางคนแบนอดีตนักเตะบางคนที่เวลาจะสัมภาษณ์ก็จะไม่สัมภาษณ์กับคนนี้นะ ก็อาจจะเริ่มมีแบนมีอะไรกันไป และก็ต่างฝ่ายต่างอยู่ไม่ต้องไปตอบโต้ใส่กัน ถ้าเกิดว่าสามารถเคลียร์ใจกันได้ก็กลับมาอยู่ด้วยกัน ไม่รู้เหมือนกันครับว่าเรื่องนี้มันจะจบแบบไหน แต่ดูเหมือนว่ายิ่งนับวันมันจะยิ่งทวีคูณความหนักหน่วงของเรื่องราวมากขึ้นเรื่อยๆ จากคนนั้นไปสู่คนนี้ตำนานคนนั้นมาไฟกับปัจจุบันคนนี้ และถ้าเกิดเนี่ยยูไนเต็ดมีผลงานไม่ดีเกิดขึ้น ซึ่งเดี๋ยวมันจะมีแนวโน้มที่จะผลงานไม่ดีจะฟอร์มไม่ดีแหละ และถ้ามันยังเกิดขึ้นอีกในฤดูกาลนี้ หรือในฤดูกาลถัดไป บรรดาผู้เล่นก็จะต้องมารับอะไรแบบนี้กันอีก มันก็น่าเห็นใจนะ แต่ถ้าเกิดนักเตะทำผลงานไม่ดี และบรรดาอดีตตำนานของสโมสรเขาพูดถึง ตรงนี้ก็ต้องยอมรับกัน ถ้าเกิดว่าคุณทำผลงานไม่ดีทำได้ต่ำกว่ามาตรฐาน เอาแค่ว่าทุกคนโฟกัสที่งานของตัวเอง นักเตะโฟกัสที่การทำผลงาน บรรดาตำนานอดีตสโมสรกูรูก็วิพากษ์วิจารณ์ทำหน้าที่กันตามบทบาทของตัวเองไป ไม่ล้ำเส้นให้ความเคารพกันนั่นแหละครับมันก็น่าจะจบลงได้ส่วนเรื่องราวของเฮดโค้ชถาวรก็ยังวนเวียนครับมีชื่อโทมัสทูเคิลมั่งมีโรเบโตเดแซบี้มั่งเมื่อวานนี้มีชื่อใหม่เข้ามาเฉยเลยจากสกายเยอรมันที่บอกว่านิโก้โควัตผู้จัดการทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อยู่ในรายชื่อเป้าหมายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยมีความเชื่อมโยงมาจากความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับคริสโตเฟอร์วิเวลและแมนยูไนเต็ดก็ได้มีการสอบถามเกี่ยวกับสถานการณ์ของโควัตแล้วซึ่งคาดว่าพรีเมียร์ลีกน่าจะเป็นจุดหมายปลายทางที่น่าสนใจสำหรับเขาตรงนี้ย้ำตัวโตๆเลยครับว่าฟังหูไว้หูเป้าแรกหรือคุณสมบัติแรกที่อินีออสหรือว่าพวกเซอร์จิมโอมาเบลดาเจสันวิลค็อกต้องการก็คือจำเป็นต้องมีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกและย้ำครับว่างานโค้ชถาวรเนี่ยมันยังไม่ใช่ปัจจุบันถ้าเกิดพูดถึง list รายชื่อที่เขาให้ความสนใจมันมีเยอะแหละครับโควัตอาจจะอยู่ในนั้นก็ได้แต่เชื่อว่าคงไม่ใช่ตัวเต็งขนาดนั้นรอดูกันไปเรื่อยๆดีกว่าครับและนี่คือทั้งหมดของแฟนผีมีเรื่องเล่าประจำเช้านี้ถ้าเกิดเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากทุกคนครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับช่องแฟนบอลด้วยนะครับวันนี้ผมชาติแฟนบอลขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ